ถึงแม้ผลการเลือกตั้งที่สหรัฐจะชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและมีผลออกมาอย่างเป็นทางการแต่จนถึงขณะนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังไม่ประกาศว่าพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งนะคะแต่วันนี้การให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวก็น่าจะถือว่าชัดเจนที่สุดแล้วที่เกือบเท่ากับการยอมรับว่าพ่ายแพ้การเลือกตั้ง แต่ด้านหนึ่งก็มีคำถามขึ้นมาค่ะว่าถ้าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังไม่ยอมรับความพ่ายแพ้แล้วถูกดำเนินคดีทางกฎหมายจะนำไปสู่การตัดสินใจที่จะประกาศนิรโทษกรรมให้กับตัวเองได้หรือไม่สามารถประกาศได้นะคะในแนวทางทางกฎหมายแต่ก็น่าคิดว่าแล้วทรัมป์จะใช้สิทธิ์นี้หรือไม่ค่ะติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
Ladies and gentlemen, the next president of the United States, Donald J.
ประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์
Trump.
ประกาศนิรโทษกรรมให้กับไมเคิล ฟลิน อดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคง ฟลินถูกตัดสินว่ามีความผิดระหว่างที่กระทรวงยุติธรรมสืบสวนคดีรัสเซียแทรกแซงการเลือกตั้งสหรัฐ โดยเขายอมรับว่า โกหก FBI เรื่อง
Good afternoon, everyone.
การติดต่อกับทูตรัสเซีย
Missile launch and an attack against a Saudi naval vessel conducted.
ในรัฐธรรมนูญสหรัฐมีบทบัญญัติที่ระบุว่าประธานาธิบดีมีอำนาจนิรโทษกรรมแก่ผู้กระทำความผิดต่อสหรัฐ เว้นแต่กรณีถอดถอนประธานาธิบดี แต่รัฐธรรมนูญไม่ได้กล่าวชัดถึงการใช้อำนาจพิเศษนี้กับตัวประธานาธิบดีและครอบครัว
Totally. Totally. It's not a Muslim ban, but we're totally prepared.
ขณะเดียวกัน ก็ไม่ได้ระบุ เป็นข้อห้าม
Working out very nicely.
ที่ผ่านมายังไม่เคยมีประธานาธิบดีคนใดนิรโทษกรรมตัวเอง ย้อนไป2 ปีที่แล้ว หลังการสืบสวนสอบสวน กรณีรัสเซียแทรกแซงการเลือกตั้งสหรัฐ ทรัมป์ทวิตข้อความว่าเขามีสิทธิ์อย่างเต็มที่ในการนิรโทษกรรมตัวเอง แต่ไม่จำเป็นต้องทำเพราะไม่ได้มีความผิดอะไร
North Korea
นี่เป็นหนึ่งในท่าทีที่สื่อ ต่างจับตา
best not make any more threats to the United States.
ที่ ปรึกษาสมาคมอเมริกาศึกษาใน ประเทศไทย
They will be met
มองความเป็นไปได้ที่ทรัมป์จะใช้สิทธินี้เพื่อนิรโทษกรรมตนเอง
with fire and fury like the world has never seen.
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความเห็นแยกเป็นสองฝ่ายว่าได้ฝ่ายหนึ่งเห็นว่าได้ฝ่ายหนึ่งไม่ได้ฝ่ายหนึ่งเห็นว่าได้ก็เพราะว่าประธานาธิบดีนั้นเป็นเสมือนคิงเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขายิ่งใหญ่ที่สุดในอาณาจักรของเขาในความหมายนั้นนะฮะเขาก็ย่อมมีอำนาจที่ให้อภัยโทษใครก็ได้ภายในราชอาณาจักรนั้นรวมทั้งตัวเขาเองด้วยในความเห็นหนึ่งนะฮะอีกความเห็นหนึ่งก็บอกว่าไม่น่าจะได้เพราะถ้าอย่างนั้นเองเนี่ยมันก็ขาดหลักการรั้งและถ่วงดุลแห่งอำนาจเพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยให้หลักในเรื่องของการรั้งและถ่วงดุลแห่งอำนาจจึงให้สภาคองเกรสลงโทษประธานาธิบดีหรือศาลแล้วก็ให้ศาลลงโทษประธานาธิบดีนะฮะมันก็เลยมีความเห็นที่ขัดแย้งกันอยู่
ผู้เชี่ยวชาญมองว่าทางออกของทรัมป์อาจจะใช้รูปแบบเดียวกับอดีตประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสัน โดยให้รองประธานาธิบดีไมค์ เพนซ์ขึ้นดำรงตำแหน่ง และเปิดทางนิรโทษกรรม ย้อนไปในคดีอื้อฉาวที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองสหรัฐ คดีวอเตอร์เกต ที่เกี่ยวข้องกับการเปิดโปงการกระทำผิดกฎหมายของนิกสันและผู้ใกล้ชิด เพื่อให้ชนะการเลือกตั้ง
Best for the nation.
คดีวอเตอร์เกตทำให้นิกสันเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนแรกและคนเดียวที่ ประกาศลาออกก่อน
But with the disappearance of that base, Prepared to take the oath of office as President of the United States.
ถูกถอดถอน และเมื่อเจอรัลด์ ฟอร์ด รองประธานาธิบดีขึ้นมา
I am, sir.
ดำรงตำแหน่ง
You will do solemnly swear that I will faithfully execute.
เขาใช้อำนาจของประธานาธิบดีนิรโทษกรรมให้นิกสัน
Now therefore, I, Gerald R. Ford, President of the United States, pursuant <clears throat> to the pardon power conferred upon me by Article 2, Section 2 of the Constitution, have granted, and by these presents do grant, a full, free, and absolute pardon unto Richard Nixon.
แม้อำนาจนิรโทษกรรมของประธานาธิบดีสหรัฐสามารถใช้ได้ทั้งก่อน ระหว่าง และหลังการดำเนินคดีทางกฎหมาย ครอบคลุมความผิดอาญาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลกลาง แต่การนิรโทษกรรมยังมีข้อจำกัด
แต่มันมีอยู่จุดเดียวฮะก็คือว่าประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีกฎหมายอยู่สองส่วนก็คือกฎหมายที่เขาเรียกว่ากฎหมายของสหรัฐ ประเทศสหรัฐอเมริกากับกฎหมายของ รัฐก็คือของรัฐนิวยอร์กของรัฐแคลิฟอร์เนียอะไรเงี้ยเป็นต้นเนี่ยนะฮะ กรณีที่กระทำความผิดที่เป็นกระทำความผิดต่อสหรัฐเท่านั้น ที่ประธานาธิบดีจะให้อภัยโทษได้ก็คือเป็นที่กระทำความผิดต่อประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ถ้าประธานาธิบดีไปกระทำความผิดต่อมลรัฐนิวยอร์กสมมตินะฮะต่อมลรัฐนิวยอร์กต่อที่เป็นรัฐนิวยอร์กนะเป็นความผิดตามกฎหมายมลรัฐอันนี้ประธานาธิบดีจะไปให้อภัยโทษกับตัวเองตรงนั้นไม่ได้ครับหรือกับคนที่ทำผิดกฎหมายมลรัฐไม่ได้ครับ
ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีที่ใช้สิทธินิรโทษกรรมน้อยที่สุด รวม 28 กรณี ตลอดการดำรงตำแหน่ง อดีตประธานาธิบดีที่ใช้สิทธินิรโทษกรรมมากที่สุด คือแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ นิรโทษกรรมให้คนมากกว่า 2,800 คนตลอด 12 ปีในการดำรงตำแหน่ง แม้ความเป็นไปได้ในการนิรโทษกรรมตนเองของทรัมป์ยังคงเป็นข้อถกเถียง บทบาทของรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์เป็นที่จับตา แต่อาจจะต้องแลกด้วยราคาที่แพง หากพบว่ามีการทำข้อแลกเปลี่ยน ระหว่างการนิรโทษกรรมกับตำแหน่งผู้นำสหรัฐ ชลันทรโยธาสมุทร ไทย PBS รายงาน